มาสามอ่ะ
โมแมนแล้วครับป๋อมแปมจมตลอดนะครับมา สี่แล้วนั่น
ยิ้วนะ
เออนี่ครับ ทิศ ฉายาอย่าง <laughs> นี่ครับสภาพรถ มันซื้อว่าอย่างนะ ปุ้ย ปุ้ยปุ้ยปุ้ย ปุ้ยปุ้ย ปุ้ย ปุ้ย อ่ะ มาเบิงทีมสามครับ นี่ตอนเอา ดินครับดินตมดินโคลนติดปากครับตะกี้นั้นปากจมลงพร้อม
โอ้ที่น้ำคนไป
ไม่ต้องเอาออก
มันก็อยากไปกัน
อุ้ย น้ำครับน้ำ
งานรถแกเขาบ่ไปบ่
ของน้ำ บางอันไปมือแรงบางของ
ตมพร้อม
มือเนี่ยมือแรงน้ำคนไปเลย
ครับ
ต้องรอ
เบิ่งตอนลงหน้าครับ
โอ้น้ำ
เอาละครับ ทีมสามติดเครื่องแล้ว กำลังล้างปากครับ ใส่ต่อเฟี้ยงล้างปาก อ่า มานะครับ แซบ แซบมือหนึ่งบ่
ครับผม
แซบมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งเก็บ
โอ้เจ็บไปก่อน ไปแล้วครับ เอาแล้วครับ ลุยแล้วครับ อ้าว โอกาสได้ดีครับเดี๋ยวมาเจอทีมอุดมทรัพย์ทั้งสองทีมลุยซอยกันครับ มาเบิ่งครับ เสียงดัง โบเทอร์โบครับ ทีมสอง ทีมสามมาลงอีกให้ครับ อ่าไปแล้ว ทีมสาม ป๋อมแปมครับฉายาป๋อมปานจรวด ตะกี้นี่โดนเปลี่ยนฉายาเลยครับ ป๋อม ป๋อมจมตลอดครับ <laughs> อ่าครับ นะครับ ตัวนี้รถ ใหม่ครับ ไม่แจกกองเลยปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ปานเจริญการช่างครับตัวตนของคนจริง อ่าไม่แกะกล่องครับคันนี้ เสียงโบหวานๆครับเสียงดังดีครับ วิวดังดีครับ โมเดลใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ ดูกัน นี่ ทีมงานอุดมทรัพย์ครับผม นะครับ ของหน้าเขาจะเอาไปนั่งเถียงหน้าครับ นี่ทีมสอง โบกับ เฟยครับ โบเทอร์โบกับเฟยนินจาครับ นี่ป๋อมแปมกับ ทิศครับน้องทิศ ทีมสาม เบิ่งกันครับ มาแล้ว มาแล้ว ไปครับ สุดยอด มีโอกาสเบิ่งสองทีมพร้อมกันครับสุดยอดครับ ถ้ามาทั้งสามคันเนี่ยยังสิคักครับ เดี๋ยวต้องมีโอกาสละเดี๋ยวถาเบิ้งครับถ้าสามคันเดี๋ยวทายไปให้เบิ้งครับ ตอนนี้ก็เอาเบิ้งไปสองคันก่อน เอ้ย แลนดีขนาดครับคันนี้ เสียงโบกับหวานครับแหมดังดีครับ ทีมสาม นี่ครับทีมสอง เอาครับอ่ะ ไปเบิ่งก่อน ใกล้สิเสร็จครับค่อยไปเบิ่งอีกทีครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ปอมแปม ปานจรวดครับ ทีมสาม รถ ปานเจริญการช่างครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดโตใหม่ล่าสุดแกะกล่องนะครับ ของทีมงานอุดมทรัพย์บ้านหัวคู่ครับ อ่าดูกัน น่าจะเสร็จแล้ว เก็บงานไปหน่อย เอา เบิง เบิงปอมแปมครับ ทีมสาม เก็บงาน นี่ต่อนะครับหลัก หลักแดนครับหลักแดน เออเสียงมวนดีครับคันนี้ เสียงดังดีดีว่ะคันนี้ เหลืออยู่นิดนึงครับใกล้เสร็จแล้ว นี่ครับ เห็นบ้านอยู่ตรงนั้นเป็นเขาเอิ้นว่าลมน้อยครับถนนเส้นลมน้อย ผ่านไปก็เป็นบึงเกลือครับ อืม ผ่านไปทางพุ่นก็เป็นบ้านโนนสว่างครับ ทางนี้ก็บ้านหัวคู่ทางนี้ อ่า ครับ ใช่แล้ว ปานเจริญ การช่าง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ตัวตนของคนจริง พะนะเป็นว่า เสร็จแล้วครับ เหลือปากหนึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว แหมปล่อยมือครับปล่อยมือ เอ้ยปล่อยมือเสย <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไปแล้วครับ ไปเบิ่งตอนเทเขาครับ เทแล้วครับ แหมทอมบาบราซิลครับ <laughs> รถถอย ยังไง สบายใจ มาเบิ่งครับ เขาก็อาจจะเปียกนิดหน่อยผมว่า อืม โอ้ยบ่เปียกครับบ่เปียก โอ้ไงคุบพี่น้อง โอ้ยไง เออ เป็นไงแท้
อยู่ใต้ร่มเนาะ
โอ้ย
อยู่ไทยสาว
เอาเหนียวมาดิ เอาเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวครับผม
ข้าวเหนียวเนาะเม็ดแนวนี่ข้าวเหนียวเหรอนี่
แม่น ข้าวเจ้าเม็ดเลี้ยวๆตัว
ข้าวเหนียวเม็ดสั้นๆข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเม็ดสั้นๆ อืม มันก็เข้าคือกัน
โอ้ย
เนาะ
ไปใส่ต่อนั่น เอาไปเบิ่ง
เลี้ยง
ไปถามเบิ่งมุมคนขับครับ
ลงไปหน้าแจ้
นะ
ลงข้าวเจ้าเลย
เอานี่มันแล้วก่อนครับค่อยไป
ว่า
แมน
นั่นบอก
วืบปับโอ้ อะ ไปเบิ่งมุมคนขับครับ โอ้ โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง ทิศมาแตะไสแล้วด้วยดิ
นะครับ
มาแตะสาย
เราถังน้ำ แบบนี้
ไปใส่มา เอา เบิ่งครับ
มันจงแสบมา
เอามาเบิ่ง ฮะ
ไม่เอาถังน้ำ
บอ เราเทเขาครับ เกลีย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  เกลียเขาเกลียเขา ผมแปมปานจรวด โอ้คือลมแท้ สมมตินะครับ
เต้นง่ายเพราะเดือบาท
ฮะ
เต้น
อย่างนะ
เต้นผมหนวไปนอน
อยู่ใส่ล่ะ
พูดง่ายจัง
เอาก็คอยไปเอา ทีมสามครับ รถเกี่ยวปานเจริญการช่างปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ไม่ล่าสุดแจกกองครับนี่โมเดลใหม่ ครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ผมขามนะ
ลงไปที่หลัง ไปครับเบิ่งมุมคนขับต่อ